ช่วงสุดท้ายข่าวฟ้าวันใหม่ครับ
ฮะ ครับ
กรณีคุณยิ่งลักษณ์ ไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศชั่วคราว
เขาจะไปทำไม ก็อยู่เมืองไทยก็ดีแล้ว
อาจารย์วิษณุเครืองามว่าไงฮะ
อันนี้พูดชัดนะฮะอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกด้านกฎหมายท่านก็บอกว่าคือความจริงท่านไม่ทราบหรอกว่าเรื่องคสช.ไม่อนุญาตคุณยิ่งลักษณ์เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะครับแต่ว่าถามว่าคสช.ใช้อำนาจอะไรก็เป็นการใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกที่ประกาศไปก่อนหน้านี้ว่าการจะเดินทางไปต่างประเทศต้องมาขออนุญาตไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละก็มีหลายคนนี่อยู่ในข่ายเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนถามว่าทำไมคสช.ไม่อนุญาตนั้นผมไม่ทราบนะครับนักข่าวก็ถามว่าตามข้อกฎหมายแล้วการที่อัยการสูงสุดจะสั่งฟ้องนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยจำเป็นต้องนำตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ไปศาลด้วยหรือไม่ อาจารย์วิษณุก็บอกว่าไม่จำเป็นแต่ถ้าศาลนัดพิจารณาคดีครั้งแรกเมื่อไหร่ เมื่อนั้นผู้ถูกกล่าวหาจำเป็นต้องไปศาลนะครับฟังนะฮะคือไม่จำเป็นต้องไปศาลแต่เมื่อครั้งแรก
ครับ
ต้องไปนะครับ ไม่อย่างนั้นจะเป็นปัญหา
ครับ
แต่การที่คสช.จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ใครเดินทางออกนอกประเทศนั้นอย่าเอาไปโยงเรื่องศาลเพราะมันไม่เกี่ยวกันนะครับเรื่องอะไรก็ได้เป็นอำนาจการตัดสินใจของคสช.ฉะนั้นเพราะว่าอย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใช่ไหมฮะไม่มีคดีแต่จะขอไปนอกถ้าคสช.เห็นว่าไปช่วงนี้ไม่ดีก็ไม่ให้ไปก็ได้
ครับ คือคนที่อยู่ในข่ายอ่ะ
ได้ข่าย
ที่เคย คือคนที่มีบทบาททางการเมืองมีอะไรเงี้ย
คนที่ถูกเรียกไปตัวไปรายงานตัวไง
แกนนำกปปสนี่ก็ด้วย
ถูกฮะ
จะไปนอกนี่ก็ต้องขออนุญาตทั้งนั้นอ่ะ
ต้องขออนุญาตทั้งนั้นนะครับมันบางทีก็ไม่ได้เกี่ยวอาจารย์วิษณุบอกว่าบางทีไม่ได้เกี่ยวกับคดีไม่เกี่ยวกับศาล
ครับ ครับ
อยู่ที่ว่าคสช.จะอนุญาตให้บุคคลนั้นไปหรือไม่ไป นะครับ
ก็ยืนยันว่าคสช.มีอำนาจหน้าที่
มีอำนาจนะครับ
ตามกฎอัยการศึกแล้วก็กฎอัยการศึกนั้นก็เป็นการ
ครับ
ได้รับการรับรองโดยรัฐบาลคสช.ก็มีอำนาจโดยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
ฮะ ไม่ได้เจาะจงว่าคุณยิ่งลักษณ์คนเดียว
ครับ
ครับคนอื่นด้วยนะครับ
นักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับ
ครับ
พลเอกประวิตรก็ตอบว่าคสช.ได้มีการสอบถามไปยังอัยการสูงสุดเพราะว่าอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องในคดีอาญาของคุณยิ่งลักษณ์ไปแล้วนะครับ
ฮะ
รอแค่วันที่จะไปยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้น
ครับ
พลเอกประวิตรบอกว่าได้สอบถามไปยังอัยการสูงสุด ทางอัยการสูงสุดก็ให้คำตอบว่าเกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดี ที่ตอนนี้เนี่ย คดีเนี่ยกำลังจะขึ้นไปที่ศาล
ฮะ
ดังนั้นจึงต้องมีการชะลอการเดินทางออกนอกประเทศไปก่อน ชะลอเท่านั้นนะครับเฉพาะช่วงนี้รอให้ไปฟ้องศาลก่อนแล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็จะได้ไปศาลตามขั้นตอนตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป
ฮะ ครับ
เดี๋ยวลองฟังบางส่วนบางตอนที่พลเอกประวิตรตอบนักข่าวครับ
อยู่เรื่องของอัยการนะฮะจริงๆแล้วความจริงคสช.เนี่ยก็มีเรื่องสอบถามไปทางอัยการแล้วทางอัยการเขาบอกว่าก็เขาเห็นว่าขณะนี้ยังขึ้นอยู่ในขบวนการยุติธรรมอยู่นะครับเขา ก็บอกว่าก็ให้ชะลอไปก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะดูครับในเรื่องของเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของคสช.นะครับ
ให้ข้อกังวลอะไรมากับทาง
ผมก็กังวลบอกว่าก็เกี่ยวกับในเรื่องคดีนะครับครับ
เกรงว่าอาจจะมีการหลบหนีหรือว่า
ไม่ทราบผมไม่ทราบต้องไปถามอัยการผมตอบแทนเขาไม่ได้นะครับ
ตรงข้ามยังไงบ้างคะ
ไปจับตาเขาเรื่องอะไรแล้ว
ดูความเคลื่อนไหวต่างๆ
ก็คือไม่มีจับตาไม่ทำอะไรที่ไม่ให้เกิดความขัดแย้งไม่นะครับเราไม่เคยไปจับตาอะไรนะครับ ก็ดูแลกันไปประกอบอาชีพไปนะครับ ทำให้เกิดความสงบนะครับขณะนี้ก็สงบอยู่แล้วนะครับอย่ามาสร้างนะครับที่จะทำให้แล้วก็เรารัฐบาลพยายามแก้ทุกอย่างแก้ทางด้านเศรษฐกิจแก้ทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับมีอะไรบ้างครับที่รัฐบาลไม่ทำ
ครับ
ก็สอบถามไปทางอัยการสูงสุดอัยการสูงสุดว่าคดีเนี่ยกำลังจะไปที่ศาลเพราะฉะนั้นก็เลยต้องชะลอไว้ก่อนอย่าเพิ่งออกนอกประเทศ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
นะครับ
คนนี้พูดชัดนะครับฟังคนนี้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่านก็บอกว่าคือในฐานะที่ท่านเป็นเลขาธิการคสช.ท่านรับนโยบายมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกและก็หัวหน้าคสช.ว่าในเรื่องการปฏิบัติต่างๆเจ้าหน้าที่จะดำเนินการอย่างระมัดระวังและทราบดีว่าเรื่องดังกล่าวนี้คนไทยให้ความสนใจแต่ต้องอยู่ในกระบวนการตามกฎหมายที่คสช.ต้องมีความรอบคอบและนำข้อมูลส่งไปให้หัวหน้าคสช.ตัดสินใจโดยมีการรับข้อมูลจากส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายรวมทั้งที่ผ่านมามีการปรึกษาหารือร่วมกันนะครับขอย้ำว่าเรื่องนี้คสช.ดำเนินการอย่างรอบคอบคสช.เองก็อยากให้ความสะดวกกับทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือแต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างมีผลต่อรูปคดีที่ประชาชนให้ความสนใจและอาจเกิดผลกระทบตามมาได้ก็จำเป็นต้องชะลอเรื่องไว้ก่อนเพื่อรอให้ศาลเป็นผู้ตัดสินใจต่อไปอันนี้ย้ำนะครับว่ารอให้ศาลเป็นผู้ตัดสินใจต่อไป
ครับ
ก็หมายถึงว่าก็ให้ส่งคุณยิ่งลักษณ์นี่ฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเสียก่อนนะครับเสร็จแล้วศาลท่านจะให้ประกันหรือไม่แล้วให้ประกันแล้วท่านจะมีข้อห้ามว่าต้องห้ามไปต่างประเทศหรือถ้าจะไปต้องขออนุญาตเป็นครั้งครั้งไปหรือไม่อยู่ที่ศาลครับ
ครับ ครับ คือฟังดูอย่างนี้เนี่ยคงไม่ถึงกับ
ไม่ถึงกับตัดสินคดี
รอไปถึงตัดสินพิพากษาคดีไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ถ้าฟังอย่างนี้แล้วนะครับ
ครับให้อยู่ที่ศาลก่อนนะครับนักข่าวก็ถามต่อนิดนึงนะครับว่าหากโครงการรับจำนำข้าวยังไม่สิ้นสุดนางสาวยิ่งลักษณ์จะเดินทางออกนอกประเทศ ไม่ได้ใช่ไหม พลเอกอุดมเดชตอบว่าอัยการสูงสุดก็จะดำเนินการตามขั้นตอนเมื่อเข้าสู่กระบวนการทางศาลก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับแม้ว่าคสช.จะมีอำนาจสั่งการในเรื่องต่างๆแต่เมื่อเป็นรัฐบาลแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนที่ถูกต้องดังนั้นประเด็นนี้คิดว่ามีความเหมาะสมแล้วที่จะออกมาเป็นเช่นนั้นเพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหาได้ในภายหลัง
ครับเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับสรุปขั้นตอนตามกฎหมายก็คือ
ครับ ครับ ฮะ
1. อัยการสูงสุดจะเอาคำฟ้องเนี่ยไปยื่นฟ้องต่อศาล
ครับ ครับ
ภายในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้
ไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้
ถ้าเกินนี้อัยการหัวแตก
ครับ
ฮะ
แล้วก็ตาม ข้อกำหนดเกี่ยวกับการดำเนินคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ ฮะ
พ.ศ. 2543 ข้อ 8 เนี่ย
อืม
ระบุว่า
ครับ
ในวันที่ไปยื่นฟ้องเนี่ยนะครับ หากโจทก์คืออัยการสูงสุด
ครับ
นำตัวจำเลยมาศาลในวันฟ้อง
ฮะ
ให้ผู้พิพากษาประจำแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในศาลฎีกาเป็นผู้พิจารณาในการขัง
ครับ
หรือปล่อยตัวจำเลยชั่วคราว
อืม
หากไม่ได้นำตัวจำเลยมาศาลให้โจทก์ระบุที่อยู่จริงของจำเลยมาในฟ้อง
ครับ ฮะ ครับ
อันนี้คือข้อกำหนดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็จะเห็นว่าหลักก็คือว่าถ้ามีตัวจำเลยอยู่เนี่ย
ครับ
และสามารถเอาตัวมาได้เนี่ย
อืม
อัยการสูงสุดก็ต้องประสานไปทางปปช.เพื่อให้ปปช.นำตัวคุณยิ่งลักษณ์มาฟ้องคดีด้วย
ครับ
อันนี้คือหลัก
ฮะ
เว้นเสียแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย หายไปไหนก็ไม่รู้หรือหาตัวจำเลยไม่ได้
แอบไปอยู่ชั้น7 Four Seasons
อัยการสูงสุดก็ ยื่นฟ้องโดยไม่ต้องมีตัวจำเลยก็ได้เป็นข้อยกเว้น
ฮะครับ ครับ
โดยกรณีที่ได้ตัวมาเนี่ย ผู้พิพากษาประจำแผนกคดีอาญาจะเป็นผู้พิจารณา
ครับ
ว่าจะขังหรือปล่อยตัวชั่วคราวปล่อยตัวชั่วคราวก็คือให้ประกันนะ
ฮะ อืม
มีหลักประกันอะไรมีเงื่อนไขอะไรนะครับแต่ถ้าไม่ได้นำตัวจำเลยมาศาล
ฮะ
ก็ได้
ครับ
โดยอัยการสูงสุดก็ระบุที่อยู่จริงของจำเลยมาในฟ้อง
ฮะ ครับ
ส่วนขั้นตอนหลังจากนั้นนี่เมื่อสักครู่นี้คือจะเกิดขึ้นก่อนวันที่ 21 กุมภาพันธ์
ครับ
วันยื่นฟ้อง
ฮะ
หลังจากนั้นเมื่อยื่นฟ้องไปแล้วศาลท่านก็จะไปประชุม
ครับ ครับ
ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา
ครับ
ผู้พิพากษา 170 กว่าท่านถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ฮะท่านเลือกมาแล้ว9ท่าน
ประชุมกันเลือกเหลือ 9 คน
ครับ
จะเป็นใครเราก็ไม่ทราบ
ฮะ
เลือกมาเพื่อเป็นองค์คณะในการพิจารณาเรื่องนี้
ครับ
ก็จะประชุมกันว่า นัดแรกที่จะประชุมก็คือจะรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาหรือไม่
ฮะ
แล้วก็จะมีการนัดนะครับนัดพิจารณาคดีวันแรก
ครับครับ
ไอ้วันนัดพิจารณาคดีวันแรกนี่แหละต้องมาหมดเลย
ฮะ คุณยิ่งลักษณ์ต้องไป
ฝ่ายโจทก์คืออัยการ
ฮะ ครับ
ฝ่ายจำเลยคือคุณยิ่งลักษณ์ต้องหาตัวมา
ฮะ ครับ
อันวันนี้สำคัญมากถ้าหาตัวมาได้ปุ๊บก็เริ่ม ดำเนินคดีได้
ครับ
สมมติว่าศาลรับฟ้องมาแล้ว
ฮะ
รับพิจารณาแล้วแล้วก็เริ่มสืบคดีเริ่มไต่สวนพยานหลักฐานว่ายังไงเริ่มได้เลย
ครับ ครับ ฮะ
และถ้าคุณยิ่งลักษณ์มาในวันนัดพิจารณาวันแรกนั้นแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคดีเดินต่ออย่างเดียวนะครับ
อืม
ไม่ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะหนีไปไหนหลังจากนั้น ไม่ว่าจะไปขึ้นศาลหรือไม่ไป
ฮะ
ศาลสามารถไต่สวนพยานหลักฐานลับหลังจำเลยได้
ครับ
ไต่สวนพิพากษาก็ยังได้
ฮะ
อ่านคำพิพากษาลับหลังก็ยังได้
ฮะ
ถือว่าเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
ครับ
แต่ ถ้าเกิดในนัดพิจารณานัดแรกเนี่ยวันนั้นน่ะ คุณยิ่งลักษณ์หนีไปซะก่อน
ครับ
ไม่ไปขึ้นศาลวันนั้น
ฮะ
คดีเนี่ยก็จะกลายเป็นจำหน่ายคดีชั่วคราว
อืม
ก็คือต้องแช่แข็งเอาไว้ก่อน
ฮะ
นะครับทีนี้เนี่ยแช่แข็งไว้มันก็เหมือนกับคดีของคุณทักษิณ
คุณทักษิณเยอะเลยฮะ
คุณทักษิณเนี่ยที่หนีไปเนี่ยนะครับมันมีคดีหนึ่งหนีไปก่อนแล้วกลับมาขึ้นศาล
ครับ ฮะ
ทำให้คดีเดินต่อไปได้ก็คือคดีที่ดินรัชดา
ครับ
จำได้ใช่ไหมครับ
ฮะ
กลับมากราบแผ่นดินแล้วก็ไปขึ้นศาลในยุครัฐบาลสมัครคิดว่าจะรอด
น่าสงสารมากเลย
แต่ว่าจำนนด้วยพยานหลักฐานข้อเท็จจริง
ครับ
ก็ศาลก็ตัดสินถุงขนมก็ช่วยไม่ได้
อืม
นะครับแต่คุณทักษิณเนี่ย หนีไปก่อนที่ศาลจะตัดสินแต่ศาลก็อ่านคำพิพากษาลับหลังได้
ครับ ได้
เพราะว่าถือว่ากระบวนการได้เริ่มต้นแล้วนับหนึ่งแล้ว
มันจบแล้วฮะ
เพราะฉะนั้นแต่คดีอื่นๆที่คุณทักษิณยังไม่ได้ถูกส่งฟ้องเนี่ย
ครับ
มีอีกหลายคดีนะครับเช่น
ฮะ
คดี หวยบนดิน
สองตัวสามตัว
ทุจริตหวยบนดินอันนั้นก็จำหน่ายคดีชั่วคราวในส่วนของคุณทักษิณ
ครับ
คดีเอ็กซิมแบงก์
ฮะไอ้กู้พม่า
คดีแปลงสัญญาสัมปทานเป็นภาษีสรรพสามิต
อันนี้เตะหมูเข้าปากตัวเอง
<laughs> คือคดีเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ไต่สวนได้มีคำพิพากษาได้
ฮะ ครับ
เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยหนีไปก่อนไม่ได้เข้ามานัดพิจารณานัดแรก
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้น คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ฮะ
เขาจึงมีการวิเคราะห์กันว่ามีความเป็นไปได้สูง
ฮะ
มีแรงจูงใจสูงมาก
ครับ
ที่จะไม่อยู่
ฮะ
เพราะถ้าเกิดว่าอยู่ในวันนัดพิจารณานัดแรกนะครับ
ครับ
อยู่ปุ๊บเนี่ยไม่ว่าเธอจะสู้ต่อหรือเธอจะหนีไปไหนเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรแล้ว
อืม ครับ
ศาลก็จะเดินหน้าต่อเลย
ฮะ แสดงว่าเธอจะหนีเหรอ
ถ้าจะหนีก็ต้องไปก่อนแต่ว่าถ้าจะอยู่ก็อยู่ต่อ
ฮะ ครับ
อันนี้เราไม่รู้ใจเธอว่าเธอจะเอายังไง
อย่าไปเลยคิดถึงอยู่เมืองไทยนี่แหละ
นะครับเพราะว่าอย่างคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยก็พูดชัดเลยนะครับว่า
นะฮะ ครับ
ลักษณะรูปการเนี่ยนะครับ ทาง เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงที่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะมีการขอลี้ภัย
อืม ครับ ฮะ
โดยชิงก่อนที่จะไปขึ้นศาลเนี่ยนะครับนัดแรกเนี่ย
ทีนี้เนี่ยก็จะมีนักกฎหมายทีมเดียวกันนั่นแหละจากประชาธิปัตย์นะครับโดยคุณวิรัตกัลยาศิริท่านก็บอกว่าคดีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยขอลี้ภัยไม่ได้
ครับ ไม่เข้าข่าย
การขอลี้ภัยเนี่ยจะต้องเป็นเงื่อนไขทางการเมืองเท่านั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าคดีของคุณยิ่งลักษณ์นี่เป็นคดีการทุจริต การส่อว่าทุจริตการปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการจำนำข้าวนะครับ เนี่ยเป็นเรื่องที่ถือว่ามีความผิดที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง
ครับ
เพราะฉะนั้นคดีนี้จะขอลี้ภัยไม่ได้อ้าวผิดทางไปแล้วนะทางหนึ่งนะ
ครับ
ไม่มีประเทศไหนให้ลี้ภัยเรื่องโกงชาติมาแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วไปลี้ภัยไม่มีไม่งั้นโอ้ยทั่วโลกมันลี้ภัยกันหมดเลยท
ครับ
ุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ส่วนความเห็นของบรรดาพรรคพวกของคุณยิ่งลักษณ์คุณสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลคุณวรชัยเหมะเนี่ย
อ่า ฮะ
ส่วนใหญ่ก็พยายามจะบอกว่าห้ามคุณยิ่งลักษณ์ออกไปต่างประเทศไม่ได้
อืม
คือพี่ครับเอาตรงๆกันนะครับก็คือ1คสช.มีอำนาจห้ามไหม
ฮะ ครับ ครับ
มี
ครับ
2ถ้าพี่จะเถียงเนี่ยพี่มาเถียงว่าเขาควรห้ามหรือไม่ห้าม
ครับ
เราก็วิเคราะห์ไปแล้วว่าเหตุผลจูงใจข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไง
อืม
วันแรกเนี่ยไม่ต้องไปก็ได้
ครับ
แต่นั่นเป็นข้อยกเว้นแต่ควรจะไปถ้าอยู่เนี่ย
อืม ครับ
ส่วนวันที่นัดพิจารณานัดแรกเนี่ยมันมีเหตุว่าถ้าเกิดคนคิดจะหนีเนี่ยมันต้องหนีก่อนนัดแรก
ครับ
เขาถึงกลัวกันว่าท่านจะหนี
ฮะ ครับ
โดยออกไปตั้งแต่วันนี้แล้วไม่กลับมา
ครับ
อันนี้คือความเป็นห่วงกลัวว่าคดีมันจะเดินหน้าต่อไม่ได้เหมือนถูกแช่แข็งไว้เพราะฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมเนี่ยคสช.ต้องปกปักคุ้มครอง
อืม ครับ
ให้สามารถเดินต่อไปได้นะครับเขาถึงจำเป็นที่จะต้องชะลอไว้ก่อน
ฮะ ครับ
รอให้คดีไปถึงศาลแล้วคดีไปถึงศาลเมื่อไหร่คุณยิ่งลักษณ์จะออกนอกประเทศหรือจะทำอะไรก็ต้องไปขออนุญาตศาล
อืม ฮะ
แล้วศาลว่ายังไงก็ว่าตามนั้น
ครับ
นี่คือเท่านั้นเองชะลอไว้ก่อน
ฮะ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบไปไหน
อืม อยู่ซะก่อนนะ
อยู่สักก่อนแป๊บเดียว
อยู่แถว A1 นี่ก็ได้
ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งต่อเนื่องกันนะครับเร็วๆไม่มีเวลาแล้วแหมน่าเสียดายกระทรวงการคลังนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณสมหมายภาษีออกมายืนยันว่าพร้อมที่จะดำเนินการตามที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่จะให้
ครับ ฮะ ครับ
ฟ้องร้องเอาตัวผู้เกี่ยวข้องกับการกระทำให้เกิดความเสียหายในโครงการจำนำข้าวเนี่ยมาชดใช้ความเสียหาย
ฮะ
โดยทาง คุณสมหมายภาษีบอกว่าพร้อมนะครับแต่ยังไม่บอกว่าจะทำอะไรบ้างบอกว่าพร้อม
อืม อ้าว นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องข้าวนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องการประมูลข้าวเดี๋ยวเอาให้พรุ่งนี้แล้วกันไม่มีเวลาแล้ว
ไม่มีเวลาใช่ไหมฮะแล้วก็ประกาศเรื่องท่านที่จะ
ฮะ
เข้าประกันสังคมตามมาตรา 40 แล้วท่านที่เข้าแล้วนะฮะก็ปรากฏว่าตอนนี้คุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยคลังท่านก็บอกว่าสัปดาห์หน้าจะเสนอครม.ให้โอนผู้ที่เข้าประกันสังคมตามมาตรา
ข่าวดีข่าวดี
40 ซึ่งมีอยู่ล้านคนนั้นนะครับมาเข้ากองทุนการออมแห่งชาติ
คือเดินหน้ากองทุนการออมแห่งชาติ
ครับ
สักที
ฮะ
ทุ่ม 20,000 ล้านผุดกอช
ครับ
แล้วส่วนผู้ที่ประกันตนตามมาตรา 40 ไม่ต้องกลัวว่าจะได้สิทธิประโยชน์น้อยกว่าเดิม
ฮะ
เขาจะมีมาตรการ
โอนเข้ามาแล้วเขาจะให้แบงก์ออมสินนะครับแบงก์ธกส.และแบงก์กรุงไทยเป็นแขนเป็นขาในการช่วย
ครับ เพราะเรื่องนี้มันเป็นกองทุนชราภาพ
ครับ
มันจึงทำเป็นกองเดียวกันดีกว่า
ฮะ
เป็นเรื่องชราภาพอย่างเดียว
ครับ
ส่วนเรื่องที่เป็นกองทุนสวัสดิการอะไรพวกนั้นเนี่ยมันควรเป็นอีกแบบหนึ่ง
ฮะ ครับ
เพราะอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเอาไว้เวลามีบำนาญในยามชราภาพไงเอามารวมกันเป็นระบบเดียว
ฮะ ครับ
คือย้ำเดินหน้ากอชกองทุนการออมแห่งชาตินะครับคุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณ
ครับอ่ะ หารัฐมนตรีช่วยคลัง
ชื่นชมท่านเลย
นี่ถือว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายกันนะครับเวลาหมดแล้วช่วงหน้าก็คุณวิทยามุตามระแล้วก็พี่ถนอมอ่อนเกตพล
ครับ ครับ
นะครับก็จะมาพูดเรื่องอะไรล่ะ
ครับเดี๋ยวจะเจาะเรื่องสำคัญสำคัญไม่รู้ว่าจะเป็นประเด็นไหน
ฮะ ครับเราสองคนน้องสันติสุขผมเบื้องประชาไทยนะครับขอบพระคุณ SMS ทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ